เฮ้ย
นี่ถ่ายปีเปิดเมื่อกี้เนาะ
หาวนอนเลย
มันบัดมันจะปืน
เด้
คนที่กอดเอาโหวันนี้ได้จะกอดคอเด้อกอดคอเด้
กอดหัว กอดหัวกอดหัว
สบายดี
สบายดีทุกคน
วันนี้ก็มาพบกับเฮาอีกแล้วเนาะซองนกสาวลาวเซนูวันนี้สาวนกกับแม่กับสีพาทุกคนไปเบิ่งงาน บ่าวซักไซ ซึ่งเพิ่นกะแบบ บ่คือหมู่อะนะแบบเกิดมาแล้วกะแบบใดแม่
เกิดมาค่ะ ได้ไปซักยาวัคซีนมาแล้วก็ให้ ตั้งมือตั้งคืนแล้วก็หูก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนทนหกปีแล้ว
แม่นแบบใหญ่ขึ้นนับมือนะพี่น้อง เฮาแหละสิ
กินแต่ข้าวกับนมแนวอื่นบ่ได้กิน
เฮาแหละสิพาทุกคนไปอั่นเบิ่งเนาะว่า เป็นจังใดไปถามแบบรายละเอียดหั้นนะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ อยู่เฮือนเพิ่นเลย แบบเพิ่นก็อยู่ในบ้านเฮานี่แหละบ้านอาหงใหญ่ แต่เฮาก็สิไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับ เออเป็นหยังหรือว่าแบบเป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่า หากก็สิมาเป็น แต่ตอนนี้เพิ่นก็อายุได้ห้าปีหรือว่าหกปีแล้ว แต่เพิ่นก็ยังย่างบ่ได้หั้นนะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลย
อะไร
ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างไปเนาะ แบบเพื่อนเพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกลจากเพื่อนเฮาปานใดดอก คือเฮาเฮาก็สิเห็นเนาะแบบ ตอนตอนที่ว่าเกิดก็เฮาก็เห็นอยู่แต่หัวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดแต่แบบเพิ่นไปเฮ็ด ไปตัดยางเนาะ ตัดยางหาก็ลงมาเลยเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง คนเพิ่นตอนนี้ก็ฮอดแล้วเด้อ
ข้าวข้าวปากกินข้าวอ่ะ
และตอนนี้เฮาก็มาฮอดเพื่อนบางสักไฟแล้วเนาะไปเบิ่งกันเลย นี่
กำลังกินข้าว
สบายดี กินข้าวอย่างกี้
เออกินข้าวก็ซีนมานี่
โอ้ยเตาะมือแม่เนาะ
และนี่ก็คือแม่ของเพื่อนเด้อ
อุ้มลูกได้ละอุ้มนั่งแน่
นั่งได้บ่ นั่งได้บ่
ได้เอาอุ้มนั่งแต่คนมาถ่ายคลิปได้ค่ะอุ้มลูกนั่งแน่ นั่งที่ตักนั่งคือ
นี่ อันน่ะ
เอาน้ำกินกัน
ชื่อชื่อของเพื่อนก็คือชื่อ
ปากมันเป็นต้นเป็นต้นเอา
ชื่อบาซักไซเด้อ กินข้าวยัง เหรอ
เขาก็ซีน
ปีตับ
พี่ตับบ่มื้อนี้
ปีตับให้กินค่ะ
กินตับโน่กินข้าวนะแซ่บแท้
อาบน้ำหรือว่านี่
อาบแล้ว
หนาวบ่กี้
อ้าวโบกมาก
ขาวดีมากที่เพิ่นก็กำลังกินข้าวเนาะ
แต่ดม แม่ซื้อดมให้กินตลอดเลย แม่บ่ไหวแม่เบยพามาบัด มากิน
ขาวนะ
มากิน
ดมอย่างมันกิน
ดมไปเย็น มากิน กินตลอดชีวิตแต่ดมเนี่ยค่ะกินเนี่ยอื่นแทนบ่ได้แล้วแต่ดม
บ่แม่กับลูกก็ทำกันละช่วย
มาก็จะเอาลูกได้กันง่าย
เอ้ย
บ่ฮะเป็นแนวภาษาเลยนี่ ภาษา
ซักไซ
กี้
กูว่านี่ คืออะไรนะถ้าจะถามว่าเพิ่นเพิ่นเป็นมาตั้งเกิด
แม่ ถามเบิ่งคนเอาเงินให้บ่
เกี่ยกับเบิ้ลซื้อดมเลย
เอออำ
บ่
เอาซื้อดมเด้
กำมาลาเด้อ
เกิดมาได้สองเดือนยัง
อมา
ลาทำกำมาลา
เป็น
ซื้อดมมา
อืม
กำมากี้
กำเงิน
อ่ะกำมาเท่าไหร่บอกกันให้ซื้อดมเด้อลูกเด้อ
ซื้อดมน้ำลายเด้อ
ฟังนะเพิ่นเอากันให้เอาละ
เด้อ ซื้อดมเด้อลูกเด้อ เด้อ
สาเหตุ รู้อยู่บ่
ยุงมาครบคนเนาะ
สาเหตุกะ ตัวพี่ก็ไปซักยาละมาแล้วมันให้
อ๋อ
ซักยามาได้จน สามคืนแล้วมันให้บ่กินข้าวบ่กินน้ำบ่กินดม
อ๋อ
แล้วก็ให้เลยจนฮอดหกเดือนเจ็ดเดือนจนเกือบปี
อ๋อ
มันให้น่ะ
แล้วแล้วหัวก็ใหญ่ขึ้นแล้วอยู่บ่
โอ้ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใหญ่ขึ้นทุกปี อ๋อ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้ว เท้าพี่บ้านมันจังกินข้าวหันได้เก้าเดือน กินข้าวกินดม
หาหมอ
อืม หาหมอ แล้วว่าท่อส่งน้ำมันตัน
คน
อืม
มันบ่มีทางน้ำเดินแล้วมันเดินได้แค่ในห่างตานี้
อ่า
กันยามใดน้ำบ่เดินในห่างตาละโหมันตึงแล้วมันมันนอนนอนสามมือสามวันมันก็นอนนี่แหละบ่กินข้าวบ่กินน้ำ
คนรักษา คนแก่มันมีเงินเนี่ย
นอนพลอยๆอยู่นั่นแหละเออ
กี่
นี่
มีเงินรักษามันโดยธรรมชาติ
อืม
อ่ะบัดเวลากินข้าวกินน้ำก็สบายอยู่บ้านนี้สะดวกสบายอยู่บ่
กะบางเทื่อก็ป้อนยากปัดมันเจ็บลิ้นแห้งมันก็บ่กิน ลิ้นมันเปื่อยได้มันกินดมประจำ
กิเข้าใจอยู่ว่าเนี่ยกิ
แต่มาเลิกกินดมอืมแต่มาเลิกกินดมเนี่ยลิ้นนี่บ่เซา ใช้ยาตลอดเลยยาไปปะ
เอา บัดเวลามากันปวดเบาปวดไข้นักอีหยัง
กะมันก็เบ่งบางเทื่อมันก็
ใส่แพมเพิร์สบ่
อืมแต่มันเพิ่นนะ มันเพิ่นเยี่ยวมันแล้วเกี่ยวไว้เช็ดก็ได้ มัน <laughs> สบายบ่ต้องไปซักปลอกปลาย
เป็นบ่าวแล้ว
อืม น่ะ
จักปีแล้วตอนนี้
ตอนนี้หกปีแล้ว
เป็นบ่าวแล้ว
ปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ได้หกปีแล้วเนาะ
อืม
ให้เป็นใกล้ๆ
ธรรมดามันก็ให้
มันมาบ่เป็นเนาะ
อืม
ตักใส่เออ
คือเวลาเออเวลาเพิ่นอยากข้าวเพิ่นก็สิให้หั้นนะหรือว่าอยากอิหยังก็สิให้
อยากข้าวก็ให้กันว่าอยากข้าวเอาดมมากินมันก็บ่กิน มันอยากไปกินดม แต่ว่าอยากดมเอาข้าวมากินมันก็อดกินน้อยเดียวมันอยากไปกินดม
อ่า
มันหูจักความได้
<laughs>
จักเนาะ
แม่มันบ่หูได้แต่มันหักอันนี้บ่ได้
จักบ่เงินนี่กิ จักบ่เงินนี่
แต่ว่าเขาไหม
หกปีแล้วเนาะแต่ก็ยังอั่น
เขาว่าเขาเงินให้ไปใจมันเอาโอ้โหเขาโหเย็นแล้วมันโห
เว้าบ่ได้ ย่างก็บ่ได้
อืม
แต่หัวเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นนับมื้อแม่นบ่
มือเดียว
หรือว่าเซาแล้วบ่ตอนเนี้ย
ในนี้เศร้าแหละแต่ว่าหากมันตึงเป็นบางครั้งบางครั้งเวลามันตึงแล้วมันจะนอนเว้น
ปรุงกระปรุงนั่นแหละปรุงปรุงอื่นแล้ว แล้วอย่าง
เบิดมือเบิดเว้นสามมือสี่มือไม่ได้มันจังมันจังมันจังปกติฮะ
เอา
อ๋อ
ที่ขานจับประเด็
นอนบ่กินหยังเลย
ข้าวแกง
อยากก็อดเลย
ลูกแกงกบ
แก้ว
เดี๋ยวจะให้เบิ่งทุกคนเบิ่งไกลๆเนาะ
ตัวหนึ่ง
มาเบิ่งใกล้
แกงกบจำชิดจำสิวแล้วอ่ะ
สักใส่เออ
ๆทักใส่ยิ้มดู
น้องเนี่ยเพิ่นบ่ยิ้มลูกใจเอ้ย
เออ
จากใจ
ยิ้มอ่ะ
เขา
ยิ้ม
กัน
ล้อเข็นกับมันเต็มแบบนี้ชุบไรล้อเข็นก็ได้เขาซื้อให้ก็ได้
น้องเข็นกะ แล้วแกชนยากัน
ล้อเข็นน้อย
บ่อนไปอยู่เบี้ยนซื้อให้คันเจ็ดแสน
ขอเข็นฮะ
ให้หักเงินเราก็ไปเอาเราเราซื้อให้มันซื้อ
มัน มันน้อยบัดล้อเข็นคนผัดใหญ่บัด
มาผัด มันเอานอนผัดมันมันมันบ่นั่งเนาะนั่งบ่ได้กับคนอื่นแล้วมัน
ก็แม่นน่ะ
นอนมันผัดได้แค่ครึ่งเดียว อืม
รอเข็นนะ
อืมสองคันคันหนึ่งเจ้าซื้อเอง ทางไหนเพิ่นว่าพวกละ จากไทยเฮ้ย
คือขาวให้กิ
อืม
เนี่ยข่าวว่าไทย
แกอะไรวะ
หอมเลยลูก
<laughs>
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
แล้วก็กำนี่
เอาคืน
<laughs> เย้
สาวหอมแก้ม
ผู้สาวหอมแก้มว่าดิ
กระโตเย็นเนาะ
บาดจากโหวันบัดคือคือเชียนโหมันก็โห
อืม
บัดถึกเชียนโห
เดี๋ยวแม่เออแม่มาเร็ว
บัดขัดถึกเชียนไห้มันก็ให้เวลานอนแบบบัดโหเวลาโหมันขึ้นแล้วมัน มันอันนี้นะโอ้ยจากไทยมันก็เป็นทุกแบบทุกอย่างเธอก็ว่า มึงก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างแหละจากไทยใครวะ
ดกมาอุ้มได้อุ้มดูดก
มึงไหนวะ
เอาไปเลยนะวะ
เอามึงดู
ทำได้ป่ะ
มันให้ อูมแล้วมันให้เขาถือของมัน
อ้าว
สิ
อูมรถ
เคยเบิ่งได้เบิ่งนี้บอกอ่ะ
บอกเคยเป็นไง
อ่ะเคยเบิ่งนี้เอามาเบิ่งนี้อ่ะ
ไอ้
เบิ่งดีเด้อเบิ่งโหคนพี่โยพี่จะกอดโหได้ด้วย
อ้าว มีกอดเอาโหมันมีได้จะกอดคอเด้อ
จะกอดคอด้วย
กอดคอแล้วมันให้
กอดหัว กอดหัวกอดหัว
กอดโหดก ขึ้นโห
เออ
เออ เออ
พี่
เอ
ป้ากระตัวจมดิ
วิลลี่ลงตาราง
คนหกปีเนาะ
เออมึงนี่
น้ำของใหญ่เลยเด้เป็นบ่าวแล้ว
พี่มากว่าผู้สาว
มาบ้านน่ะยุงกัด
ยุงครบมึงเนี่ย
ยุงมากัดอยู่ในเฮือนเลยคอยไปตีกัดกันยุง
มากว่าผู้สาว
เอาไปจ้ะ
มือฮะนะ
คันมาอยากโดนมันก็ก็ก็แล้วก็ยังมันขึ้นน่ะ
มือเป็นตะเพงเป็นตะเพง
จับแจ๊บจับแจ๊บจับแจ๊บนั่นแหละ
อ่า
ทำปากน่ะ
ขาวขาว
อืม
เบิ่งเด้อเบิ่งโหอยู่โจมโหคนเด้อ
ยิ้มดู
<laughs>
ยังไงมันยิ้มมันหวนผ้านั่งช้อนรถโหแอ๊ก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 แหละรถมันดองทางบ่เพลงนี่นะกันทางเล็บมันกับบ่โหอีกได้
เออ
ผ้าอูมันก็
ทุกคนนะคือได้หกปีแล้วเนาะ
โหอูย่างอะก็บ่ไหว
ระหว่าง เอฟ ซี อันมีมีความคิดคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับอันนี้
แม่มันจี้มันก็โหแล้วหาแม่มันจี้จี้มันมาปากจี้
ก็ เพิ่นก็บ่ได้เป็นมาแต่เกิดเนาะ
มาเกิดนะ
คือแบบได้ประมาณสองเดือนปลายฮะนะ
มันเป็นมากเกิด
กำลังเห็นห้อง
แล้วก็เออ
เวลามันเป็นมันก็ให้สองมือสองคืนมันเป็นมันให้สองมือสองคืนโห
แล้วก็มาเป็น
แต่ตอนเกิดก็เป็นคน
มันเลยโตป่ะ
ว่าให้
ธรรมดาอยู่เนาะ
ให้เครื่องก่อนปี
เออ
อืม
ให้ไปกินข้าวให้ไปกินดมนอนจากไทย ไข่ก็ว่าแต่มันสิตายตื่นมายังคือเก่า
อ๋อ <laughs> ต้องจบเลย
จมได้ปะ
คือแต่พ่อแม่นอนชอบเออเราว่าลูกมันทำไมลูกคนอื่นตายแล้วเราฮะ
ละลูกเจ้ท่าเจ้ด้วยป่ะนี่
เนี่ยเอาเอาเงินให้งานในจ้าพัน
ละเอาท่าเจ้ไปค่ะ
ให้ซื้อขนม
แล้วนี่ปะ
อืม
เจ้ไปนี่ค่ะเจ้เขาท่ายห้องมาเจ้ เจ้ไปนี่ค่ะ
ใช่ไงเจ๊
เจ้
อืม
เลยใช่
เลยแม่แม่ เออเจ้เจ้เอาเข้าคลิปนั่นแหละ
เจ๊จะบ่าวบ่แพ้มาค่ะบ่าวแพ้มาแต่อื่น
ชักไซ
เจ้นี่คือ
เด้อเอาเอาเงินเอาเงินให้ซื้อขนมเด้อ
อ่ะขอบใจเพื่อนแม่ละ
เจ้ละ
ไปซื้อขนมแพม
ไป ลบคือชอนเราไปให้คือจะแค่
ซื้อนมเด้อเพิ่นกินนมอย่างก็
กูมาแล้วกูให้แล้วแหละแบบกูบุความชูเราว่ะ
แล้วเขามาซื้อ
อ่ะชักไซ
ชื่อให้รถกูจะให้อย่างมันบาทนี่กูมันทำงานแล้วก็วะ
นมมา มันซื้อนมมากัน
อย่าทำงานแล้ววะ
คือเอาเงินให้เพิ่นไว้ซื้อนม
อืม
<laughs> เอาไปเลยซื้อนมมา <laughs> ตักใส่
อ้าวเจ๊
เพิ่นกินได้แต่อย่างก็แต่นมแล้วก็ข้าวก็กินกับตับ
ได้ ข้าวก็กินข้าวก็ได้ยำให้กิน
ตับ
เออข้าวก็ได้ยำ
เนี่ย
ยำ
ให้กิน
ขนมก็กินหวานมาได้นะปอกคืน
กินซีนแห้ง
เออ
วัดมือหนึ่ง
สักใส่เอ
ก็ได้ต่อ
ย
ให้แม่เจ๊ค่ะเจ๊กินไป
เหนื่อยแล้ว
ให้ข้าเจ๊แล้วไปฮะ
เออไปลงจากไทยไปเถอะมาจากไทย
โอ้แม่แม่ก็เราว่าแม่กัน
สักใส่
เอ้ยฉันมาจากไทยอ่ะติงนะติง้นะจ้ะ
เอ ยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เตติงนี่ฮักกันได้เบิกว่า
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ติงอ่อนจำนะแท้เนาะ
สักใส่เอ
บ่าวสักใส่เด้อ
ย
อืม ตะกี้เอาว่างเรามาเทียนปูมันค่ะ ให้แลโทรหาคนรักษามันบ่มีแล้วหมู่เราก็สิซอยนะตอนนั้นเราก็ไปทำงานน่ะ
อืม
แล้วก็พาเงินมาให้ใช่ นั่นมาก็ได้
อ้ายน้ำตาไหลนะ
อืม
น้ำตาไหล
โอ้ยพาไปหาหมอไปได้หันมาเด้อนั่นตามมือจะได้เช้าปวดหลัง
เฮ้
น่ะ
ย <laughs> พืชป่ะ
โหละ
ไม่ถ่ายมา
สักไซ สักไซ เฮ้
เออ
ย
แต่คนหูคนพื้น
มันเพิ่นอื่นว่านี่เว้าบ่นี่กิ ฮะ เว้าบ่นี่ ฮะ
พาลงอาบน้ำหุยหอขับหุยเลยน้ำหอนนะก็พาลงอ่ะ
เออ
เดือนสี่เดือนห้าพ่อมันพาลงอ่ะ
เออ เอ้ย
เฮ้แข็งแรงเนาะ
นะผู้ลังคนก็เฮ็ด
เอาเห็ดบ่ถึก
ใจแม่ไว้
มันบ่ถึก
คนใจ
อีพร
อืม
อีพรหมา
ด่ากันอารมณ์เดียวกับอารมณ์เนาะ
คนก็กดไลค์กดแชร์ละบัด
ก็โผล่แท้ๆกับป้านเลยเห็นว่าอีพรก็เดียว โผล่มันก็บักแม็กเดียว
ตอบมันดังไว้แล้วเนาะ
คือ คือเวลานอนเนี่ยจ้ะมันก็นอนปกติเหรอ
นอนปกติ
แบบคนปกติเนี่ย
ตามปกตินะคะมันอยาก ดมมันก็ทำปากแจบๆเอาน้ำคืนก็ได้
บ่เห็นบ่
การว่าเฮาบ่บ่บ่สนใจมันจะนอนมันก็ให้มันอยากแฮงเด้
อี อีหยัง อี อี อีสมัยเด้สาวสมัยอ่ะน้องสมัยแค่บ่ว่องแค่บ่มีอันเขาไปสัมภาษณ์เนี่ย
แต่มันอยู่ดีไม่แห้งได้กินอิ่มมันก็นอนเลย แต่ว่าให้วงให้หดกลางคืนให้แดดก็บ่นอนหันเจ็บขี้
อืม
ที่บอกที่หัวแข็งก็ได้โซนก้นละบาดค่ะพักกันโซนละบาด ครบเบิ้ลนะมันยังก็ได้ซื้อนะมันหาซื้อทุกอย่างเมื่อตะกี้ก็ซื้อของอ่ะ
เออก็แน่นอนแหล้ว ก็แม่นแหละเนาะ
นึกบอกชักใจมึงเจอเขาอุ้ยชักใจว่ะ นิ่งกันเลยกระเพาะมันยามกลางคืนนะไผ่ก็ต่างคนต่างจะนอนนะ
แข็งแรงอยู่ได้ล่ะ สักไซ
พ่อก็อุ้มอ่ะ
โอ้ยบอกแล้วอาบน้ำไหมช่วงมันมันใหญ่เกินนี่คอยอุ้มคอยแพ้มันล่ะ เธอชักผักพากลมโหก
คือสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็น ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แก่น้องเพิ่นในเด้อก็คืออยากช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางเฮาได้หรือว่าทางครอบครัวเพิ่นได้เดี๋ยวเฮาสิขึ้น เบอร์โทรหรืออิหยังให้แล้วก็หรือว่าใครที่ว่าอยากมาเบิ่งเนาะอยากเบิ่งมาเบิ่งด้วยตัวเองก็สามารถมาเบิ่งได้หรือว่าติดต่อเฮาเฮาสิพามาเบิ่งหั้นนะ
ที่อยู่ไหม
ว่าเป็นจั่งใดอยากถามรายละเอียดอิหยังก็ คือติดต่อมาทางเฮาได้ เนาะสักไซ นี่เฮาก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะก็คือ ฝากทุกคน เฮาอันติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจแก่ช่องนกสาวลาวเซโนในเด้อและก็ ฝากทุกคนน่ะ คอมเมนต์หรือว่าให้คำคิดคำเห็นเกี่ยวกับอัน น้องซักไซในเด้อว่า เป็นจั่งใดหรือว่ามีวิธีรักษาอยู่บ่ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละบ๊ายบาย